ชาคุซ่า School idol สนับสนุนโดยชาคุซ่าเลมอนไลม์ใหม่ซีดซ่า เต็มเต็ม โพธาวัฒนาเสนีไม่ได้มีดีแค่รุ่นพี่สุดแสบอย่างกัตเบลคนเดียว รุ่นน้องชื่อดิวสุดเปรี้ยว ขอท้าโชว์ความซ่าในช่วงชาคุซ่า School idol
สวัสดีครับ ผมชื่อดิวนะครับ ชื่อจริงชื่อศุภวัฒน์ สนิทนาน อยู่ชั้นม หก โรงเรียนโพธาวัฒนาเสนี จังหวัดราชบุรีครับ ชอบเล่นฟุตบอลนะครับ เล่นแล้วมันสนุกครับ มันได้ร่างกายที่แข็งแรงด้วยครับ เวลาเล่นอยู่ตำแหน่งไหน อยู่ตำแหน่งกองหลังนะครับ กิจกรรมที่เคยทำในโรงเรียน วงโยนะครับ วงโยอยู่ตำแหน่งฉาบครับ ไอดอลสุดซ่าในดวงใจเหรอครับ พี่แอร์ครับ แอร์วง The Mood ครับ เขาแต่งตัวเท่สุดๆเลยครับ ร้องเพลงเก่งด้วย วีรกรรมสุดท้ายนะ วันนั้นอาจารย์เขาสั่ง งานนะครับ เป็นสวนถาด ผมก็ไม่มีงานส่ง ผมก็เลยต้องเอาถาดหน้าห้องอาจารย์เลยครับ เอาดินมาใส่ แล้วก็มันจะมีต้นไทรเล็กๆอะแพงๆอยู่นะครับ ผมเห็นมันสวยดี ผมก็เลยเอาดึงออกมา เอามาใส่ของผม พอไปส่งอาจารย์ปุ๊บนะครับ เขาบอกว่าอันนี้ของใครเนี่ยไปเอามาจากไหน นี่ของอาจารย์ ของอาจารย์ ของอาจารย์ ผมละโดนเลย
ตีฉาบเก่งเตะบอลได้แถมท้ายด้วยจัดสวน ซ่ากวนใจขนาดนี้ รถโรงเรียน High School Reunion ก็ขอมอบ gift set จากชาคูซ่า ชาคูซ่าเลมอนไลม์ซีดซ่าเต็มเต็มๆให้ไปดื่มเลย